ดงกระเทียมป่า สวยงาม มีแต่กระเทียมป่า ได้ดงกระเทียมสูงพี่น้องจ้ะ กระดงกระเทียมกำลังขึ้นอ่อนๆเลยจ้ะ สวยงาม งามตามธรรมชาติ กระเทียมฝรั่งพี่น้องจ้ะ ขึ้นหลายคักหลายแน่น มีแต่กระเทียมฝรั่งจ้ะ งามงาม ซ้อนกระเทียมป่า สวยงามตามท้องเรื่อง กำลังพอดีกิน กระเทียมฝรั่งหรือกระเทียมป่าน่ะ